นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยเสียงเก้า ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัย และขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญทุกท่าน วัดศีลธรรมค้ำจุนหนุนศาสนา เขาเพียรหาสมาธิพินิจผล สนามธรรมนำส่องในใจชน ชัยมงคลน้อมรับประดับธรรม ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมทั้งที่อยู่วัดเขาสนามชัย และที่กำลังรับชมรับฟังทางสื่อออนไลน์ วันนี้อาตมาจะได้นำธรรมะ ในหมวดหัวข้อว่าด้วยมงคล 38 ประการ ญาติโยมท่านใดมีความประสงค์ ที่ต้องการจะรับชมย้อนหลังทางช่อง YouTube มันจะเขาเรียกว่ามีช่อง เขาเรียกว่าแท็บ หน้าต่างที่เขียนไว้ว่า playlist ก็จะเขาเรียกว่าจัดหมวดหมู่เอาไว้ ถ้าโยมที่ใช้ YouTube อยู่เป็นประจำก็จะรู้ว่าจะมีหมวดหมู่ ซึ่งทางวัดเขาสนามชัยก็มีการจัดหมวดหมู่เป็นประเภทของบุคคลบ้าง เช่นของพระอาจารย์สมบูรณ์ของอาตมา หรือในหมวดหัวข้อว่ามงคลด้วยเป็นต้น ก็จะมีแบ่งเป็นหมวดหมวด นะญาติโยมก็สามารถจะฟังต่อเนื่องได้โดยไม่สะดุดนะก็สามารถเปิดใน playlist ที่ว่ามงคล 38 ประการ แต่ตอนนี้มันยังไม่ครบ 38 นะยังเพิ่งอยู่ข้อที่ 12 นะ อันนี้ก็เป็นการแจ้งให้ญาติโยมได้ รับทราบนะหรือญาติโยมท่านใดมีความประสงค์อยากจะให้ทางวัดจัดหมวดหมู่ ในหมวดหมู่ใดที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ในการรับฟังอย่างต่อเนื่อง โยมก็สามารถแจ้งมานะทาง Facebook ก็ได้นะหรือทางช่อง YouTube ก็ได้ว่า โยมมีความประสงค์ต้องการจะ มี playlist ช่องเกี่ยวกับธรรมะหมวดนี้หมวดนี้เป็นต้นนะ ทีนี้เราลองมาฟังในมงคล 38 ว่าด้วยสิ่งที่จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขท่านเรียกว่ามงคล มงคลมีทั้งหมด 38 ซึ่งเมื่อวานเนี้ยได้กล่าวข้อที่ 12 ไปแล้ว ก็คือว่าด้วยการสงเคราะห์บุตร บุตรนะเปรียบเหมือน ทิศเบื้องหลังที่คอยสนับสนุน นะค้ำจุนบุคคลผู้เป็นบิดามารดาเป็นต้น และวันนี้จะได้กล่าวในมงคลข้อที่13ว่าด้วยการสงเคราะห์ภรรยา นะถ้า ภรรยาเองก็เปรียบเหมือน ทิศเบื้องหลังเช่นเดียวกัน คอยติดตามบุคคลผู้เป็นสามีคอยสนับสนุนค้ำจุน ถ้าทาง ภาษิตเขาก็เรียกว่า ผู้ชายเปรียบเหมือนช้างเท้าหน้าผู้หญิงเปรียบเหมือนช้างเท้าหลัง ไม่ได้ดูถูกสตรีนะแต่หมายถึงว่า ทุกขามีความสำคัญหมดนะ จะมีแต่ขาหน้าไม่มีขาหลังก็เดินไม่ได้ก็เดินลำบากนะ มันก็ต้องคานไปใช่ไหม มีขาหน้าจะมีขาแต่ขาหลังจะไปมันก็ไปได้เหมือนกันก็ไปทุลักทุเลเพราะฉะนั้นใครก็อยากจะมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ครบถ้วนฉันใด ครอบครัวก็ต้องการความสมบูรณ์ฉันนั้นเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นทุกขาทุกอวัยวะล้วนแต่มีความสำคัญด้วยกันทั้งสิ้น ภรรยาเองก็เปรียบเหมือน บุคคลผู้เป็นทิศเบื้องหลัง สามีก็ควรจะสงเคราะห์อนุเคราะห์เกื้อกูลภรรยาของตน นะแล้วเราจะมีอุบายวิธีการอย่างไร ที่จะ ในที่นี้ก็คงเคยมีคนผ่านนะพระเองก็เคยมีภรรยาเราลองดูนะว่าในอดีตเราได้ทำแบบนั้นทำอย่างนั้นหรือเปล่ากับภรรยาของตนเอง นะมีส่วนไหนที่เรายังพลาดพลั้งไปอยู่ หรือญาติโยมที่กำลังรับฟังอยู่นะว่าเรามีอุบายหรือมีคุณธรรมประจำใจยังไงที่เราจะดูแลอนุเคราะห์ภรรยาของตนพระองค์ตรัสเอาไว้นะว่าคฤหบดีบุตรสามีพึงบำรุงภรรยาผู้เป็นทิศเบื้องหลังโดย5ประการดังนี้คือ 1. ด้วยการให้เกียรติยกย่อง 2. ด้วยการไม่ดูหมิ่นภรรยาของตน 3. ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ 4. ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ให้ และ 5. ด้วยการให้เครื่องประดับตกแต่ง ในการแต่งตัวประดับตกแต่ง นี่แหละคือ5อย่างพื้นฐานนะอันนี้เป็นขั้นพื้นฐาน ที่ บุคคลผู้เป็นสามีควรจะอนุเคราะห์เกื้อกูลผู้เป็นภรรยา เรามาดูในรายละเอียดว่า5อย่างนั้นคืออย่างไร 1. ด้วยการให้เกียรติยกย่อง ให้เกียรติยกย่องอย่างไรนะพระองค์ก็ตรัสเอาไว้ว่าการให้เกียรติยกย่องหรือการนับถือภรรยาของตนเนี่ยแสดงออกด้วย3ประการหรือ3ลักษณะก็คือ 1. ประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เนี่ยอันนี้ก็คือมีการยกย่องคือนำแต่สิ่งประโยชน์สุขประพฤติอะไรก็ให้ภรรยานั้นได้รับประโยชน์ไม่ได้รับโทษ เพราะหวังมีความเมตตามีความรักมีความเอ็นดูในภรรยาของตนยกย่องเชิดชูก็จึงประพฤติในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อภรรยาของตนเนี่ยแสดงออกด้วยอาการอย่างนี้ นะสองด้วยการให้ในสิ่งที่เหมาะสมให้ในสิ่งที่ถูกกาลเวลา และสามมีการกล่าวคำอันเป็นที่รัก อันนี้ภรรยาชอบเนี่ย ใครๆก็ชอบนะวาจาปิยวาจาวาจาอันเป็นที่รักที่หวานหูสนอใจ นะมีการกล่าวยกย่องเช่นแม่คุณ นะแม่เทพธิดา บางทีมันอาจจะดูมากเกินไปนะเทพธิดา คงไม่มีนะ สามีคนไหนเรียกเมียตัวเองว่าแม่เทพธิดามันจะดูเหมือนประชดนะ ก็เรียกว่าที่รักอันนี้ก็สุดๆแล้วนะ หรือว่าแม่เรียกภรรยาของตนว่าแม่ แม่นี่แม่นั่นนะ ก็ว่าไป แต่มันต้องเกิดจากจิตที่มีเมตตา นะ โดยหวังจะเป็นการยกย่องเชิดชูจึงกล่าวคำอันเป็นที่รักสนอหู นี่แหละ อาการสามอย่างนี้เมื่อประพฤติแล้ว ก็เป็นการแสดงออกว่าเป็นการให้เกียรติยกย่องบุคคลผู้เป็นภรรยาของตน มาดูอย่างที่สองในเมื่อมีการ ให้เกียรติยกย่องอย่างที่สองก็ต้องไม่ดูถูกดูหมิ่น ด้วยท่าทางกิริยาก็ดีด้วยคำพูดก็ดี ต้องไม่มีการติฉินนินทาพูดกันแนะกันแหนภรรยาของตนใช่ไหม ว่าแม่นาง ยักษ์ขมูขีเนี่ยมันไม่ให้ฉันมาออกมาจากบ้านเลยเนี่ย พอจะออกปุ๊บก็ถามแล้วว่าจะไปไหนกลับกี่โมงทำอย่างกับเป็นนักโทษ ดูถูกดูหมิ่นนะต่างๆนานาว่าเนี่ยตอน แต่งงานแล้วก็สดสวยผอมชะลูด พอแต่งงานเข้ามาแล้วก็อ้วนเป็นหมูเลย อย่างนี้เป็นต้นนะก็ดูถูกดูหมิ่นต่างๆนานาหรือ ดูถูกในชาติตระกูลว่าเนี่ยมันมาแต่งงานกับฉันนะก็หวังทรัพย์สมบัติของตระกูลของฉัน มาเกาะฉันกิน นี่ดูคิดอย่างนี้เนาะโอ้ก็แย่นะถ้าเกิดไปดูถูกดูหมิ่นภรรยาของตน ไม่ให้เกียรติเลยนะ เพราะฉะนั้น สองอย่างนี้แหละมันจะทำให้นะถ้าบุคคลใด มีการให้เกียรติยกย่องแล้วก็ไม่พูดดูถูกดูหมิ่นภรรยาของตน เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี ที่เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์ภรรยาของตน ส่วนอย่างที่สามท่านกล่าวว่าไม่ประพฤตินอกใจ แน่นอนนะ คงจะไม่มีภรรยาคนไหนอยากจะมีเมียหลายคน มีเขาเรียกนะมีเพื่อนร่วมสามี เขาเรียกว่าอะไรมีเมียน้อย ไม่อยากให้สามีของตัวเองมีเมียน้อย นะอาจจะมีบางครอบครัว นะที่ภรรยาเนี่ยใจกว้างเนาะ ก็เอาอาจจะเห็นแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงจำนวนน้อย หนึ่งอาจจะ1 ใน 100 คนหรือ1 ใน 1,000 คนที่ยินดีจะให้สามีของตนมีภรรยามากๆนะแต่คงไม่อยากจะถูกแบ่งปันความรัก เพราะฉะนั้นในเมื่อภรรยา ไม่ อยากจะมี ให้สามีตนเองมีภรรยาน้อยนะมีภรรยามากๆเราบุคคลผู้เป็นสามีก็ไม่ควรประพฤตินอกใจ เราไม่อยากให้เมียเรามีผัวเยอะก็ฉันใดเหมือนกันนะ <laughs> มีไหมล่ะสามีคนไหนอยากให้มีเมียตัวเองมีผัวเยอะๆก็ไม่มี นะฉันใดเมียก็ไม่อยาก นะไอ้สามีเมียก็ไม่อยากให้สามี มีภรรยาเยอะๆนะเช่นเดียวกันก็ไม่ควรประพฤตินอกใจซึ่งกันและกัน นะ นี่แหละเพราะว่าอะไรเวลาประพฤตินอกใจแล้วก็จะทำให้เกิดความ เขาเรียกว่าระแวง สามีกลับมาดึกอ้าวก็สร้างความระแวงให้กับภรรยาแต่ถ้าเกิดตนเองมีความยึดมั่นถือมั่นในความรักเดียวใจเดียวแล้วจะไปไหนเมียก็ไม่เป็นห่วง สามีก็เช่นเดียวกันนะต่างคนต่างไว้ใจซึ่งกันและกันความอยู่มันก็เป็นผาสุกไม่ต้องมาคอยระแวงเช็คมือถือเช็คอะไรก็ว่าไปนะบางคนก็ขยันเช็คนะตรวจนู่นตรวจนี่ ก็กลายเป็นว่าอยู่กันด้วยความหวาดระแวงความหวาดกลัว อย่างที่สี่ สามีนั้นต้องมอบความเป็นใหญ่ให้ นี่โยมเต้ยมอบความอะไรความเป็นใหญ่ให้โยมตุ๋ยไหม <laughs> อยู่ข้างนอกเองนะ <laughs> ก็ต้องมอบนะยังไงก็ต้องแบ่งนะเช่น สามีก็มอบความเป็นใหญ่ในครัวเรือนในการดูแล ความเป็นอยู่ที่บ้านใช่ไหม ตนเองผู้เป็นสามีก็ ออกไปหางาน ให้ภรรยาของตนเป็นแม่บ้านก็มอบความเป็นใหญ่ที่บ้านนั่นแหละให้กับภรรยาของตนในการดูลูกเป็นต้นคือมอบความเป็นใหญ่แต่ไม่ได้ทอดทิ้งนะแตกต่างกันนะ บางคนมอบความเป็นใหญ่แต่ทอดภาระ ก็คือให้ภรรยาของตนเป็นเหมือนทาสไปเลยอยู่ในเรือนอย่างนี้ก็ไม่ใช่ แค่ว่ามอบความเป็นใหญ่คือให้เป็นคนตัดสินใจ แต่สุดท้ายแล้วสามีพอกลับมาก็ต้องคอยสอบถามคอยดูว่าส่วนไหนที่สามีจะเข้าไปช่วยเหลือไปล้างจานไปดูแลความสะอาดโดยไม่ได้ทอดทิ้งต่างคนต่างเกื้อกูลภรรยาของตนก็เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าให้ความเป็นใหญ่ในการไปหาเงินก็ปล่อยให้สามีทำไมหาเงินอย่างเดียวโดยไม่ดูแลอย่างอื่นไม่สอบถามว่าวันนี้เป็นยังไงคุณเหนื่อยไหมมีอะไรที่ฉันจะพอช่วยเหลือได้บ้างคอยต้อนรับขับสู้นะหาน้ำมาให้ดื่ม นี่ไม่ได้ทอดทิ้งซึ่งกันและกันต่างคนต่างเกื้อกูลแต่ก็มอบความเป็นใหญ่ในการให้เขาตัดสินใจ นะเขาจะได้รู้สึกว่าเขาก็มีคุณค่า นะไม่ได้มาเป็นสามีนั่งกินนอนไม่ได้มาเป็นภรรยา ที่เหมือนเป็นทาสนะก็คือมอบความเป็นใหญ่ ต่างคนต่างก็ต้องตกลงกันนะว่าอ้าวใครจะเป็นใหญ่ในฐานะไหนดูแลในส่วนไหน และสามีเวลาหาเงินมาก็มอบเงินนั่นแหละให้ทำไมภรรยาของตนนั้นเป็นผู้ดูแลส่วนใหญ่ ภรรยาจะดูแลได้ดีนะก็ยกเว้นภรรยาบางคนพอเอาเงินมาทำไม เอาไปตั้งวงไพ่อันนี้ก็ไม่ดีก็มีน้อยนะแต่ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูนะว่าสามีว่าเอ้ยภรรยาของเราเนี่ยเป็นคนที่เก็บหอมรอมริบเอ๊ะเขาใช้คำว่าเก็บหอมรอมริบไหมใช่นะเป็นผู้ฉลาดในการบริหารการเงินรู้จักแบ่งสัดส่วนของเงิน นะในการที่จะใช้สอยส่วนไหนที่จะดูแล หมู่ญาติส่วนไหนที่จะเอาไปทำบุญส่วนไหนที่จะเก็บ พอเรารู้แล้วว่าภรรยาของเราฉลาด สามีเมื่อหาเงินมาได้ก็มอบความเป็นใหญ่ในการดูแล นะสามีก็ทำไมเวลาจะใช้สอยทีก็ไปเบิกภรรยาเอาจริงๆง่ายนะ ไม่ต้องวุ่นวายนะต้องการอะไรก็ไปเบิกนะให้กับบอกอ้าวเมียจ๋าวันนี้ฉันจะไปทำธุระนี้นะขอเบิกเงินหน่อย <laughs> เหมือนเป็น ATM นะให้ภรรยาของตนเองเปรียบเหมือนนายธนาคารเปรียบเหมือนตู้ ATM นะกดปุ่มปุ๊บเบิกปั๊บอย่างนี้เป็นต้น อย่างที่ห้า ก็มอบเครื่องประดับตกแต่งให้กับภรรยาของตนในการอันเหมาะสมควรค่าแก่ฐานะด้วยนะเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราอยู่ในฐานะไหน นะมีความจำเป็นที่ต้องใช้เครื่องประดับมากน้อยเพียงใด ไม่ใช่ว่าจนจนจะไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมจะใส่เพชรใส่ทองมันก็ไม่คู่ควรแก่ฐานะกับโอกาสถ้าเกิดเราจำเป็นจะต้องออกสังคมมีฐานะมีหน้าที่การงานที่เหมาะสม เป็นคนใหญ่คนโตเป็นพระราชาก็ต้องประดับตกแต่งไม่ใช่ว่าพอเป็นพระราชาก็แต่งตัวแบบขาดๆปอนๆมันก็ไม่สู้ควรแก่ฐานะและโอกาส เราก็ต้องดูนะว่าบุคคลผู้เป็นสามีเห็นแล้วว่า ควรที่จะให้ภรรยา นะตกแต่งประดับตกแต่ง มากน้อยเพียงใด ในการไหนนะควรที่จะให้ ในการนั้น นี่แหละก็ได้ชื่อว่าเป็นสามีที่ฉลาดในการที่จะสงเคราะห์ภรรยาของตน5อย่างคืออะไรสรุป 1. สามีต้องให้เกียรติยกย่องภรรยา 2. สามีต้องไม่พูดดูหมิ่นดูแคลนภรรยา 3. สามีต้องไม่ประพฤตินอกใจ 4. สามีควรมอบความเป็นใหญ่ให้ และ 5. สามีนั้นควรให้เครื่องประดับตกแต่งแก่ภรรยาของตนในการที่เหมาะสม นะ เพราะฉะนั้นเราก็พอจะได้ เครื่องแนวทางประพฤติปฏิบัติที่จะอนุเคราะห์ภรรยาของตนทีนี้ในทางกลับกันล่ะในเมื่อภรรยาได้รับการอนุเคราะห์ที่ดีเลิศจากสามีผู้เป็นเหมือนดุจดังเทวดาแล้วนะภรรยาก็ควรประพฤติเปรียบเหมือนเทพธิดาด้วยเช่นเดียวกัน โยมตุ๋ยฟังนะโยมตุ๋ย เราจะประพฤติอย่างไรล่ะ ในการที่จะเป็นภรรยาที่ดีเมื่อโยมเต้ยนะประพฤติดีแล้วนะ ต่อภรรยาของตน โทษนะ <laughs> ออกชื่อ <laughs> มีชื่ออยู่ใน YouTube ซะแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรนะเขาไม่เห็นหน้าเขาไม่รู้จักหรอกนะ ทีนี้เราลองมาดูว่า เมื่อภรรยา สามีดูแลภรรยาของตนดีแล้ว แล้ว เหล่าภรรยาผู้เป็นเทพธิดาจะประพฤติต่อสามีผู้เป็นเทพบุตรนั้นอย่างไรก็มีหลักการ5อย่างเช่นเดียวกัน นะ5อย่างนั้นคืออย่างไร ภรรยานั้นต้องเป็นผู้จัดแจงการงานที่ดี2ภรรยาสงเคราะห์คนข้างเคียง ของสามีนั้นเป็นอย่างดี 3ภรรยาไม่ประพฤตินอกใจสามี 4ภรรยารักษาทรัพย์ที่สามีนำมาให้แล้วและ5ภรรยานั้นต้องเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในการงานทุกอย่าง นี่5อย่างนะไม่ยากเลยไม่ยาก เป็นเรื่องง่ายๆถ้าเราตั้งใจจะทำแล้วไม่มีอะไรเกินความสามารถนะ ตอนแรกมันอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นนะ อะไรก็ทำได้ไปหมดนะโอ้ยเดี๋ยวฉันตื่นเช้าเองนะเดี๋ยวมาทำอาหารทีหลังทำไมภรรยานะนู้นตื่นเที่ยงนะ ให้สามีมาทำอาหารให้ อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามโปรโมชั่น ทีนี้เราลองมาดูโปรโมชั่นแรกก่อนนะ อย่างแรกว่าภรรยาที่ดีนั้นคืออย่างไรเป็นผู้จัดแจงการงานที่ดี ก็ ในส่วนนี้ก็คือเมื่อเป็นภรรยาแล้วส่วนไหนที่จะเป็นหน้าที่ที่เราจะคอยดูแลภรรยาคอยจัดแจงการงานต่างๆช่วยเหลือบรรเทาความเหน็ดเหนื่อย นะจากสามีที่ไป เป็นผู้หาทรัพย์มา เมื่อได้รับความเป็นใหญ่ ในครัวเรือนแล้วก็ต้องจัดแจงการงานที่บ้านนั้นอย่างดีหุงหาอาหารนะมีเสน่ห์ปลายจังหวะก็ใช้เสน่ห์ของตนนะในการหาอาหารนั้นในการปรุงแต่งอาหารหรือมีความสามารถในการเลี้ยงลูกนะก็ดูแลลูกไม่ให้สามีนั้นต้อง ลำบากเหนื่อยทั้งบ้านไอ้เหนื่อยทั้งการงาน ภายนอกแล้วก็ต้องมาเหนื่อยทั้งการงานภายใน ก็ต้องเป็นผู้ในการจัดแจงการงานที่ดี อย่างที่สอง ภรรยานั้นจะต้องสงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีตนเองด้วยไม่ใช่ว่าภรรยาจะดูแลแต่สามีของตนเท่านั้นแม้ญาติพี่น้องพ่อแม่ของสามีภรรยานั้นก็ต้องดูแลดุจเป็นญาติของตนโดยเช่นเดียวกัน นะหาอาหารดูแลสอบถามสารทุกข์สุขดิบเมื่อมีญาติของสามีมาที่บ้านก็ต้องต้อนรับขับสู้ไม่ใช่ว่าวิ่งหนีหายไปนะ ก็ต้องมาดูแลดุจญาติของตนนะญาติของสามีอย่างไร ภรรยาก็ต้อง ดูแลญาติของสามีดุจญาติของตนฉันนั้นเช่นเดียวกัน อย่างที่สามก็เช่นเดียวกันนะว่าภรรยานั้นต้องไม่ประพฤตินอกใจ อย่างที่สี่ เมื่อสามีนั้นมอบทรัพย์ให้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสามีก็ควรที่จะมอบทรัพย์นะคือให้ความเป็นใหญ่คือให้ดูแลที่บ้านด้วยหรือมอบความเป็นใหญ่ในการดูแลทรัพย์ เมื่อสามีนำทรัพย์มาให้ภรรยาก็ต้องฉลาดในการที่จะบริหารจัดทรัพย์ออกมาเป็นส่วนๆนะเพื่อ ประโยชน์ต่อการใช้สอยในการประกอบอาชีพในการดำรงชีพจึงต้องรู้จักรักษาทรัพย์ให้กับสามีของตน และอย่างที่ห้าต้องเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านในการงานทุกอย่าง นะแต่งงานยังไงอยู่กินกันยังไง เวลาผ่านไปก็คงยังต้อง ทำให้เสมอต้นเสมอปลายคือเป็นผู้ขยันไม่เกียจคร้านไม่ใช่ว่าเกียจคร้านเสมอต้นเสมอปลายนะ อันนี้หมายถึงต้องขยันเสมอต้นเสมอปลายในการงานทุกอย่างเลย สามีก็ต้องไม่ทอดทุระไม่ได้ทิ้งให้ภรรยาของตนดุจดังทาสก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดกาลทุกเมื่อนี่แหละเมื่อสามีก็เป็นเทวดาภรรยาก็เป็นเทพธิดา เนี่ยต่างคนต่าง เป็นคนดีด้วยกันทั้งคู่มีศีลเสมอกันดีเสมอกัน ความเป็นอยู่มันก็ผาสุกเป็นความเป็นอยู่ก็ผาสุกเมื่อได้ลูกมาลูกก็เป็นอภิชาตบุตรนะดีกว่าหรือไม่ก็เสมอกัน นะลูกก็เสมอกันกับบุคคลผู้เป็นบิดามารดาคือมีคุณความดีเสมอกันวงตระกูลก็ทำไมก็เป็นวงตระกูลที่ดีเป็นวงตระกูลของคนดีนี่เพราะฉะนั้นชื่อเสียงก็กระฉ่อนไปใครก็อยากคบหา นี่แหละจึงได้ชื่อว่าเป็นมงคลของชีวิต ยากไหมในการประพฤติอย่างนี้ ไม่ยากเลยนะขอให้เรามันมีอยู่ในใจว่าเราจะขอเป็นคนดี ความดีนั่นแหละจะได้ชื่อว่าทำให้บุคคลนั้นประสบความสุขเมื่อประสบความสุขสิ่งนั้นก็ชื่อว่าเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญคือเป็นมงคลของชีวิต นะเพราะฉะนั้นธรรมะในวันนี้ในหัวข้อที่ชื่อว่าการสงเคราะห์ภรรยาก็ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ต้องขออนุโมทนาในกุศลเจตนาที่เรากระทำเอาไว้แล้วเป็นอย่างดี และขออุทิศบุญเหล่านั้นให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุข มีความเจริญ สามารถกระทำตนให้ข้ามห้วงน้ำคือวัฏฏะทุกข์ และไปถึงฝั่งเก่าคือพระนิพพานได้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร ต่อไปให้ญาติโยมได้ตั้งใจอุทิศบุญให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ